ครับ วันนี้เราจะมาดูที่ชาร์จแบบพกพาแบบชนิดปรับกระแสได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับกระแสการชาร์จได้ จะมีหน้าจอแสดงเวลาการชาร์จ แล้วก็ปริมาณไฟที่เราทำการชาร์จเข้าไปได้นะครับ ตอนนี้ค่ามันตั้งไว้ที่ สิบหก แอมป์ คือสามารถชาร์จที่ สิบหก แอมป์ได้เลย แต่เราสามารถ <coughs> ตั้งค่าได้ ให้ทำการชาร์จ ได้ที่ สิบสาม แอมป์ สิบ แอมป์ แปด แอมป์ ตอนนี้เราจะลองทำการชาร์จที่ แปด แอมป์ นะครับ โอเค เมื่อทำการเสียบหัวชาร์จเข้ากับรถแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าก็จะติดมาเรา connect กันกับรถแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เราก็ต้องทำการล็อกรถ เมื่อทำการล็อกรถแล้ว ก็จะชาร์จไฟสีเขียวก็จะติดว่าทำการชาร์จอยู่นะครับ ไฟรูปแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นว่าได้ทำการชาร์จที่ แปด แอมป์นะครับ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอก็จะขึ้นเวลาการชาร์จ เวลาการชาร์จ แล้วก็ จะขึ้น พลังงานกิโลวัตต์ฮาวว่าเราชาร์จเข้าไปได้กี่กิโลวัตต์แล้ว ตอนนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จที่ แปด แอมป์นะครับ เราก็จะมาดูที่รถนะครับว่า รถทำการชาร์จไฟอยู่หรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ขึ้นว่า Connect
ออกเดินทางและสนุกไปกับชีวิต
นะครับ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ